สวัสดีครับวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหา เครื่องยนต์มีเสียงเคกนะฮะใน เป็นฟอร์ดเครื่อง WL นะฮะ ตอนนี้เป็น common rail ตัวแรกนะครับคันนี้มีอาการคือ สตาร์ทขึ้นมาเครื่องยนต์เดินนิ่งนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาเบิ้ลรอบหนักๆมันจะมีเสียงเคกนะครับ สตาร์ทติดนะไฟ เครื่องยนต์ไม่มีโชว์นะครับ แต่ประเด็นคือว่าเราเร่ง ถ้าแบบนี้ไม่มีเสียง แต่พอใช้กำลังนะหมายความว่ารถ เคลื่อนที่นะครับ ถ้ามีการเคลื่อนที่แล้วใช้กำลังนะ คันนี้ จะมีเสียงเคกอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงห้องเครื่องเลยนะ คันนี้เราแจ้ง FC ไปนะครับว่าต้องเช็คหัวฉีดนะแล้วเลยถามว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ สอบถามคร่าวๆของคันนี้คือ เคยไปทำหัวฉีดมานะครับ แล้วก็ กินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักมากนะหนักกว่าเดิมประมาณ2 เท่าเขาพูดอย่างนี้นะ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ดังผิดปกตินะครับ ที่แจ้งมานะคือคันนี้หลักๆของเราก็คือต้องถอดหัวฉีด test นั่นแหละนะแล้วก็ บอกแนะนำ FC เดี๋ยวเราจะเช็ควาล์วให้ด้วยนะวาล์ว ID เสียเปิดออกมาดูเลยนะว่ามันผิดปกติตรงไหนไหมนะครับ นะการ ซ่อมของคันนี้ก็คือหนึ่งเลย แก้ไขเรื่อง รถกินน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะนะแล้วก็มีเสียงเคก เวลา เสกเกียร์4เกียร์5จะมีเสียงเคกดังแก้แก้นะเวลาเร่งใช้กำลังนะครับขณะที่ รถยนต์เคลื่อนที่นะแต่ถ้าจอดนิ่งๆไม่มีเสียงนะเครื่องยนต์เดินปกตินะครับ ปัญหาคันนี้ก็คือ1หัวฉีด2วาล์วนะเราจะทำการเช็ค test นะครับ คันนี้หัวฉีดเอาไม่ออกแล้ว เรื่องลืออยู่แล้วนะสำหรับหัวฉีด WL นะใน Ford Ranger หรือ Mazda นะเขามาเร็วตัวแรกนะครับ คือ หัวฉีด ชอบติดนะเอาออกยากนะกว่าจะเอาออกก็ลำบากมากนะต้องเอา น้ำมันนะหรือว่าโซเนกฉีด แช่ทิ้งไว้ทั้งคืนนะบางทีต้องงัดออกนะครับ เนี่ยหลักๆก็ จะใช้เครื่องมือพิเศษนะ ส่วนมากก็จะสร้างขึ้นเองหรือว่า มีขายตามท้องตลาดนะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกกระตุกนะหัวฉีดนะ เอามาปราบรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ หรือบางรุ่นนะ ที่ถอด คอยออกได้นะก็ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้กระตุกก็จะออกง่ายกว่านะครับ ต่อไปนะเดี๋ยวเรา จะเอาหัวฉีดออกนะโดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับผม เอา ลง อ้าวโอ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ แก้วเบาเบาเบา เอามาอีกมาอีก โอเคหลุดแล้ว
เบาเลย
หลุดแล้ว เอาใหม่ดินิดนึงโอ้ยขี้เกียจ <laughs> พอ เปิดออกเอาดึงขึ้นมาเลย พอแล้วพอแล้ว ก็ออกง่ายดีนะครับ หัวฉีดไม่ช้ำด้วยนี่โอ้โหนี่ถอดออกมาเป็นไง
แหวนไม่ออกเลย
นี่แหวนไม่ออกแหวนไม่ออกแล้วมีเครื่องมือพิเศษอีกนะครับ เพื่อเอาแหวนออกแบบง่ายๆนะเคยบอกไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็คันนี้นะมีปัญหาเรื่อง รถกินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักมากนะฮะแล้วก็มีเสียงดังเวลาเร่งรอบจะจัดขณะที่รถใช้กำลังนะครับผม ชุดนี้ ของคันนี้นะที่เราทำหัวฉีดเนี่ยเราจะเปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็ปรับตั้งน้ำมันใหม่นะครับ คันนี้มีเพิ่มเติมอีกนะคือมีการรั่วไหลของน้ำมันนะครับ ก็คือชุด แหวนรองน็อตนะครับ4ตัวนะฮะแล้วก็ แหวนกันฝุ่นหัวฉีดนะครับ4ตัว อันนี้ต้องใช้ของแท้นะใช้ของเทียบไม่ผ่านนะครับใส่ไปสักพักรั่วกลับมาเหมือนเดิมอีกนะครับ มาดูไอ้หัวฉีดWL คันนี้นะครับใน Ford Ranger นะ คือ คันนี้หลังจากเรา ลองล้างนะแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็เทสน้ำมันดูนะฮะ คือตามหลักอ่ะ หัวฉีดน้ำมันก็จะจ่ายเยอะกว่านี้นะอันนี้คือจ่ายได้ครึ่งเดียวนะของการตวงนะคือไม่ผ่านนะ ก็คือน้ำมันมันจ่ายไม่ได้นะน้ำมันมันจ่ายไม่ได้ปุ๊บ มันก็ทำให้ รถมันกินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักขึ้นนะครับ คันนี้เขาบอกเพิ่งไปทำหัวฉีดมานะ ก็ตามนั้นนะถึงจะทำมาเราเช็คเจอแล้วนะเราก็ต้องเปลี่ยน ตามนั้นนะหนึ่งคันนี้เราจะทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็ เพกหรือลั่นในรอบสูงนะของคันนี้เกิดจากหัวฉีดจ่ายน้ำมันไม่ได้แน่นอนนะชัดเจนเจอสาเหตุแล้วนะครับ ที่ทำให้ คันนี้หนึ่งกินน้ำมันเชื้อเพลิงสองมีเสียงลั่นนะ เสียงลั่นเวลารอบสูงๆนะเกิดจากหัวฉีดปลายหัวฉีดนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะการ เปลี่ยน ปลายหัวฉีดแล้วก็ซ่อม ล้างทำความสะอาดเทสตวงใหม่นะหลังจากนั้นมาดูกันนะว่าน้ำมันที่ได้จะเยอะกว่าเดิมไหมนะอันนี้ ปรับแรงดันแบบสูงมากนะจ่ายแค่10 กว่าเองนะครับ ไม่ผ่านนะครับผม นี่นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลายหัวฉีดชุดนี้นะ สั่งมาไว้รอแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะแล้วก็ลองตวงน้ำมันนะครับ มาดูนะสำหรับหัวฉีด ทั้ง4ต้นนะ3ต้นยังไม่ได้ test นะครับส่วนต้นนี้ test ไปแล้วนะครับก็คือน้ำมันเห็นไหมต่างจากภาพเดิมเห็นไหมครับ ของเดิมได้ประมาณ10กว่านะอันนี้เกือบ30เลยนะผ่านนะครับชัดเจนนะครับ กับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ของ Ford Ranger คันนี้นะ ไปต่อ Ranger รออะไรนะครับก็จะมา ติดเสาร์อาทิตย์ นี่แหวนรองหัวฉีดนะครับแท้เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นรั่วนะพอรั่วอีกก็มีปัญหาเรื่อง น้ำมันเครื่องหมดคุณภาพนะครับรถไม่มีกำลังอีกนะครับ จะมีกันฝุ่น หัวฉีด ตัวนี้นะฮะ ถ้าแท้ก็จะแพงอยู่ตัวหนึ่งประมาณ 400-500 บาทนะตอนนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีแหวนรองน็อตนะแล้วก็ยางฝาวาล์วนะครับ เบิกแท้นะก่อนจะใส่เข้าไปนะคันนี้ปรับตั้งวาล์วไอดีเสียให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มี น้ำมันเครื่องก็ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะแต่ว่า FC ผมยังไม่ถึงระยะก็ปล่อยไปก่อนนะครับ งานซ่อมบำรุงคันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่มีปัญหาเรื่องหัวฉีดมีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานประกอบนะแล้วก็รอ วิ่งทดสอบทดลองนะอาการเดิมจะมาหรือไม่นะครับสำหรับ Ranger เครื่อง WL ไปต่อ Ranger ประกอบ เครื่องยนต์เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องแยกน้ำมันก่อน แยกน้ำมันจนให้มันตึงมือนะครับ พอตึงมือปุ๊บก็เอ้าสตาร์ท แบตมีเปล่า แบตหมดเปล่าวะ แบตหมด ไฟขึ้น เรียบร้อย เอาหา แบตมาพ่วงหรือว่าแบตมาเปลี่ยน เอามาลุยกันต่อเมื่อวานนะครับเกิดอุบัติเหตุคือ แบตเตอรี่ไม่ได้หมดนะฮะแต่ว่าฟิวตัวไดสตาร์ทขาดนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะเอ้า
ดูว่า ดูพี่ พอ เอาแบบพ่วงก่อน
เฮ้ยแบตไม่พออีก
พี่ไปกินไม่แก้ว่าฉีดเลย
เอาระหว่างรอ ติดขึ้นมาแล้ว ชิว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  เสียงมันได้สตาร์ทจะไป <laughs> เอา คันนี้ติดขึ้นมาแล้วนิ่งปล่อย แหวนรองเขาใช้ ของเทียบหรือว่าเทียมนะครับ ตัวนี้ชอบรั่วรุ่นนี้แล้วก็ จะออกยากมากนะครับถ้ามีการรั่วของกำลังอัดนะ ทำให้คราบ น้ำมันเครื่องอ่ะมันแห้งติดนะเลยทำให้หัวฉีดมันดึงออกยากนะ แนะนำใช้แหวนรองหัวฉีดแท้เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อยมีเสียงของ สายพาน นะตั้งสายพานนิดตึงอีกนิดนึง นะ คราวนี้ เดี๋ยวผมรันพออุณหภูมิได้นะครับก็เดี๋ยวจะออกไปวิ่งทดสอบลองฟังเสียงที่ มันลั่นนะเวลากดหนักๆ 3-4 พันรอบมันจะลั่นแก๊กๆๆนะอันนี้เป็นเสียงของหัวฉีดนะครับ เราเช็คปรับตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Ford Ranger คันนี้นะ เครื่องยนต์ WL นะครับ อ่ะ มาดูคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา ออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับ เมื่อวานนะของคันนี้ที่สตาร์ทไม่ติดนะฮะ ก็คือฟิวส์ขาด ไม่รู้ขาดได้ไงฮะ อาจจะมีการช็อตหรือ spark สักที่หนึ่งนะทำให้ฟิวส์ขาดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ คือมันสตาร์ทเงียบในสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ไล่ฟิวส์ก่อนเลยนะครับจะเจอฟิวส์ขาดหนึ่งตัวนะครับ เสียงเครื่องยนต์ ก็ดังประมาณนี้นะสำหรับตัว WL ในรุ่นนี้นะ ทีนี้คันนี้ผมกำลังจะออกไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับก็ ไปเหยียบดูเลยนะคันนี้อาการที่ว่าหนึ่ง กินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักมากหลักๆเลยของคันนี้คือ เสียงดังลั่นนะมันไม่ใช่เคกนะมันลั่นกัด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 เวลา 3,000 รอบ 4,000 รอบนะ ที่เราตวงน้ำมันให้ดูคือคันนี้น้ำมันอ่ะมันจ่ายออกหัวฉีดน้อยแล้วมันไหลกลับถังไวเกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ Ford Ranger เครื่อง WL นะฮะ เครื่องเร่ง ประมาณ 2,000 รอบวิ่งที่ 80 ถึง 90 นะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ 4 เกียร์ 5 ดู ก็ได้ประมาณ100นะ อยู่ในเกณฑ์นะ 2,000 รอบ100นะครับ แล้วก็รถวิ่งดีเลยนะครับ ปกติรอบเขาจะสูงกว่านี้นะฮะเวลาวิ่งแล้วก็วิ่ง หนึ่งคือวิ่งไม่ออกด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถใช้งานนะครับสมบุกสมบันอยู่พอสมควรนะครับ น่าจะเป็นรถวิ่งของนะครับ <laughs> วิ่งของ วิ่งส่งของนะฮะไม่ใช่วิ่งของ <laughs> การวิ่งส่งของนะครับ ถ้าวิ่งรอบได้ขนาดนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็วิ่งดีด้วยนะแต่คันเร่งออกปูดปาดเลยนะครับ เอาคันนี้ จบ เหลือกลับไป เช็ครายละเอียดเช็ครั่วนะครับ มีรั่วมีซึมไหมนะฮะ รถค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ อ่ะ ปัญหาที่เกิดของคันนี้คือหัวฉีดจ่ายน้ำมันได้ไม่ดีนะครับบางหัวจ่ายเยอะบางหัวจ่ายน้อยนะ เกณฑ์น้ำมันไม่ได้นะครับคือ ปลายหัวฉีดตันเป็นปัญหานะครับ อ่ะจบงานคันนี้ก็กับการแก้ไขปัญหาหนึ่งรถกินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักมากนะครับแล้วก็ รถ วิ่งรอบจัดๆมีเสียง เคกแรงเลยนะคันนี้ปัญหาเกิดจากหัวฉีดนะครับ ถ้าเลือกเติมน้ำมันให้เติมน้ำมัน B7 นะครับอย่าเติม B10 นะฮะ ประมาณนี้นะฮะบอกกล่าวเล่าเรื่อง <laughs> โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook ครับอู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ